สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่ละเมียดมาพร้อมกับปัญหาที่คาใจหลายๆคน หลายคนเลยถามกันเข้ามานะคะว่าเนี่ยเวลาเราจะนวดน้ำตาลฟองดองใช่ไหมคะแม่ละเมียดบอกว่าเอ้ยเราทำยังไงไม่ให้น้ำตาลฟองดองติดมือ ให้เราใช้เนยขาวตัวนี้นะคะลูบที่มือนะคะ แล้วก็นวดน้ำตาลใช่ไหมแต่มีคนสงสัยนะคะว่าเอ้าแล้วถ้าเราไม่ใช้เนยขาวอ่ะถ้าเกิดเราใช้เนยธรรมดาแบบนี้ได้ไหมเนยสด เพราะว่าบางคนหาซื้อเนยขาวไม่ได้ใช่ไหมคะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่ละเมียดจะมาทำให้ดูนะว่าถ้าเรานะคะใช้เนยสดนี่ตัดมาแล้ว ถ้าใช้เนยสดมานวดน้ำตาลฟองดองนะคะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
เอาล่ะ อันนี้ตัดเนยมาแล้วนะคะ ลองนะ เอาเนยสดลูบมือนะ เอ้ย ดูสิเนี่ย เอาลูบมือนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ นี่ลูบเหมือนเนยขาวเลยนะ เอามานะ มันได้ไหม มันได้ไหม ดูสิ เราก็จะนวดไปนะคะ
หลังจากที่ทดลองไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ ผลสรุปว่านะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ในปริมาณแบบน้อยๆนิดเดียวเนี่ยเขาก็ยังสามารถนวดได้อยู่นะ มันก็ไม่ติดมือนะคะ มันก็แบบมันก็โอเคนะ แต่ทีนี้แบบความแตกต่างของแบบเนยสดกับเนยขาวเนี่ย ก็คือว่าเนยสดนะ กลิ่นเขาจะแรงมากเลย ก็คือจะกลิ่นแบบ กลิ่นเนยกลิ่นนมเลยอะทุกคน นั่นแหละ มันก็จะแบบฟองดองเราก็จะเป็นแบบกลิ่น ออกกลิ่นนะคะ มีกลิ่น มันเป็นน้ำตาลใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมีแบบกลิ่นนมเนยเข้ามาอะไรเงี้ย ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เนยสดนะคะ เขาเนี่ยละลายง่ายกว่าเนยขาวอยู่แล้วนะคะ จุดละลายของเขานะ ที่อุณหภูมิประมาณ 32 องศาถึง 35 องศาเซลเซียสเนี่ย เขาก็ละลายได้แล้ว แล้วเวลาเราเอามาลูบที่มือของเราอะเรามาถูถูถูอะอุณหภูมิในร่างกายเราอะค่ะ มันก็เท่าไหร่แหละ 36 37 แล้วใช่ป่ะ มันก็ทำให้เนยอะละลาย ฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ไปปริมาณแบบมากๆเวลายิ่งลูบยิ่งลูบเข้าไปมากๆอย่างเงี้ย ลูบมือเอาเนยลูบไปมากๆใช่ไหม มันก็ในเนยสดเนี่ยเขามีส่วนผสมของน้ำด้วยนะคะ ดังนั้นน่ะพอเราใช้ไปเยอะๆปุ๊บ มันก็ทำให้แบบเป็นแบบเมื่อกี้ค่ะ มันก็จะติดนะ มันก็จะติดมือเราเพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำใช่ไหมแล้วนะคะ เราควรจะใช้เนยขาวหรือว่าเนยสดในการนวดน้ำตาลฟองดองดีกว่ากัน สรุปแล้วนะคะ ใช้เนยขาวดีที่สุดนะ เนยสดไม่ใช้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเนี่ยเมื่อกี้มาลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะคะ แล้วก็เสี่ยงต่อการที่มันจะมาฟองดองเราเนี่ยจะมีความแบบ เหลวแล้วก็ติดมือด้วยนะ เพราะว่าเนยสดมีส่วนผสมของน้ำเปล่านั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ละเมียดกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจแม่ละเมียดเอาไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย